ตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ บุกจับผู้ต้องหาแก๊งสแกมเมอร์ชายหญิง 6 ราย ตามหมายจับศาลอาญา ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน นำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอม ซ่องโจรและฟอกเงิน หลังหลอกเหยื่อผ่านหญิงสาวใช้โปรไฟล์สวย ชวนลงทุนเทรดทองคำผ่านแอปปลอม อ้างมีผู้เชี่ยวชาญให้สัญญาณซื้อขายในตลาดโลก ทำให้เหยื่อเชื่อและลงทุนหลายครั้ง รวมความเสียหายกว่า 11,645,000 บาท เมื่อเหยื่อเข้าใช้งานอีกครั้ง แอปกลับหายไป และติดต่อหญิงสาวไม่ได้ จึงเข้าแจ้งความที่สน.บึงกุ่ม การสืบสวนพบว่าเครือข่ายสแกมเมอร์แบ่งหน้าที่ชัดเจน ใช้ช่องทางรับเงิน 3 รูปแบบ ได้แก่ โอนเข้าบัญชีม้า แล้วแปลงเป็น USDT นัดรับเงินสดตามร้านกาแฟในกรุงเทพและราชบุรี เพื่อนำส่งหัวหน้าใหญ่ชาวจีน และโอนเข้าบัญชีผู้รับจ้างถอนเงินสด เพื่อนำไปให้หัวหน้าเช่นเดียวกัน ตำรวจรวบรวมหลักฐานจนออกหมายจับได้ 7 ราย จับกุมแล้ว 6 ราย พร้อมของกลางจำนวนมาก เช่นเงินสดกว่า 1.19 ล้านบาท ทองคำ โทรศัพท์ 7 เครื่อง สมุดบัญชี 6 เล่ม รถยนต์ 2 คัน และอุปกรณ์ที่ใช้ก่อเหตุ ผู้ต้องหาถูกนำส่งสน.บึงกุ่ม ดำเนินคดีต่อไป โดยบางรายรับสารภาพ บางรายปฏิเสธ โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของตำรวจร่วมอำนวยการปฏิบัติการครั้งนี้